ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
พีพีบิวกิ้นสวัสดีจ้า
ก็ค่อนข้างหลากหลายนะคล้ายๆพีพีแหละหมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าพีพีเขาจะงานเยอะกว่าผม
อืม จ้า อุ้ย
ผมก็จะแบบ
ทำไมมาเวมันทำไมมาเวน้อยใจแล้วล่ะ
ทำงาน ดูแลครอบครัว แล้วก็หมายถึงว่านั่งสมาธิบ้าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ปลูกปะการัง
แล้วปลูกปะการัง
ดู Disney on Ice
เออ
ต้อง
เออ
ถูกต้อง
ดีจังเลยอ่ะ
ก็ ทำงานทำงานเยอะช่วงนี้ก็
ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์แต่ก็แบบมีถ่ายนั่นถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ แล้วทำงาน
แล้วก็ทำสิ่งดีๆ ที่ยังบอกไม่ได้ไง
หุย
เอ อ
ถ้าเกิดมาขนาดนี้มันต้องบอกนิดนึงเปล่า
D Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพ
เออ นี่เข้าลูกค้าอีกคนแล้วเหรอปลื้มใจอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบน้อยหน้าไม่ได้ต้องช่วยกันขาย
เออเดี๋ยวน้อยหน้า แต่ประเด็นคืออะไร เราเห็นได้เลยว่า
อ่า
พูดเองนะ
กังวลเป็นกังวลเฉยๆ
อ๋อ เป็น
อ่
เป็น
กังวล
า
กังวลเฉยๆคนเรากังวลได้หลายแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่แป๊บนึง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องชงให้เลยเหรอ
อ่า
เราสามารถพรวดออกมาได้เลยเหรอ
ริบเลย
ถือว่าทำดี
ทำดีไหม
กลัวแฟนไม่มีเวลาให้
เพราะมี D Health Plus ไงครับ
เอ
อ่า
อ ถ้าระหว่างแฟนกับบีฮพลัสเลือกอะไร
D Health Plus
อยู่แล้ว
อ่า
เราต้องรักตัวเองก่อนก่อนที่จะรักคนอื่น
อ่า
อ่า แล้วอย่างบิวกิ้นเองมีเวลาพักผ่อนไหมครับช่วงนี้
อ่า
อ่า
ก็มีบ้างเป็นเป็นเป็นบางวันนะบางวันก็
ครับ อืม
นอนได้นอนบางวันก็นอนน้อยบ้างอะไรเงี้ย
เออ
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ไม่เราดูแลสุขภาพตัวเองกันยังไงบ้างอะกังวลเรื่องสุขภาพบ้างไหมลูก
ไม่กังวลเลย
ครับ
เพราะว่าผมมีอ่ะเข้าขายของอีกแล้ว
เอาเลยยินดี
ไม่ มันต้องกังวลก่อนแต่
ไม่กังวลอีกต่อไป
เออ
เพราะ
มี D Health Plus
อ่า
เฮ้ย
เป็นความคุ้มครองสุขภาพที่ลงตัวละมุนตุ้นสุดๆ
จ้า อ่าฮะ แล้วไง
ละมุนตุ้น
ละมุนตุ้นแล้วไง
พี่พี่เขาเป็นคนบอก detail
อ๋อเหรอ
ใช่
ละมุนตุ้นมากๆเลย
ละมุนตุ้นมากๆเลยซีน
แบบนี้
เฮ้ย
ไม่จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
อ๋อโอเคต่อ
อ๋อโอเค
อ่ะเรามีโอกาส
ก็อย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าจริงๆแบบทุกๆแบบไม่เกี่ยวกับอายุเลยตอน
ครับ
ครับ
นั้นน่ะคือพี่เด็กกว่านี้ประมาณสักสามสี่ปีอะไรอย่างงี้ด้วย
จ้า
เฮ้ยสามสิบปีเลยเหรอ
ใช่ ก็เธอยังมาเยี่ยมเลยไง
อ่า
ใช่ ใช่
เขาไปเยี่ยมด้วยเหรอ
ไม่มาเขาไม่เคยมาเยี่ยมหนูหรอกพี่อ๋อง
ตอนนั้น ตอนนั้นมีประกันหรือยัง
มียาก
มีแล้วเมืองไทยประกันชีวิต
อ่า
มีหรือเปล่า
ดีเขาฟังแล้ว
ฮะ
มีหรือเปล่า
ตอนนั้นฉันยังไม่มีตอนนี้ฉันมีแล้วอ่า
อ่า แล้วจะน้อยใจกันอีกไหม เอ็นดูนะครับอ่ะอย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับ คน gen ใหม่พวกเรา มันก็ต้องมีอะไรที่มาดูแลเราแบบนี้อย่าง e h e Plus นี่คือตอบโจทย์เลยนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยมลพิษมัน
อยากมีปัญหาเปล่า
อ่าอ้าวไม่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่ต้องหาตัวช่วยจ้ะฉันไม่ช่วยเธอ
ฮะ ผมไม่ชอบมีปัญหากับใครอยู่แล้ว
โอเค
เช่นเดียวกับปัญหาสุขภาพผมก็ไม่ชอบ
เนี่ย เป็นคนที่เชื่อมโยงเก่งมากเลย
ผมก็เลยต้องทำความคุ้มครองสุขภาพ B Health Plus เอาไว้
อา
มีแล้วรู้สึกยัง่ไง
ฮะ
มีแล้วรู้สึกไง
อุ่นใจ
อุ่นมากไหมคะ
อุ่นมาก
อุ้ยตายแล้วเรามีปัญหาเรื่องอะไรที่ไม่อยากให้เกิดที่สุดสำหรับชีวิตเรา
ไม่หมายถึงว่านอกจากปัญหาสุขภาพ
ไม่หมายถึงปัญหาสุขภาพอะถ้าเราต้องระบุได้ไหมว่า
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุใช่ไหมเออ
ใช่ปัญหาปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุละกัน
อ่า
เออ
อ่ะของพี่
บิวกิ้นล่ะมีไหม
ผมไม่อยากมีปัญหาสุขภาพที่ที่มันเรื้อรังอ่ะ
อ่า
หมายถึงว่า เราไม่อยาก
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ
อ่ะ
อ่า
โอเค
ผมก่อนนะ
อ่ะ
ผมว่าก็ห่วงหมดแหละ
อืม
ห่วงหมดแหละ ก็เหมือนเราห่วงเขาก็เหมือนกับที่เราห่วงตัวเองแล้วก็ห่วงครอบครัวนั่นแหละหมายถึงว่า
ครับ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไร ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้ให้ให้พีพี
อือหือ
เป็นอะไรอยู่แล้ว เพราะหมายถึงว่าเราก็แหมจินเด็กจินเด็กแหม
อืม พี่ก็ลุ้นอยู
ก็หมายถึง่ว่ามันก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวกันน่ะหมาย
อ่
ว่าเป็น
ถึงว่า
า
ลม
โอ้
โอ๊
ยไปนั่ง
ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
อย่าตีน้อง
เราเล่นเราเล่นหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สบายใจไงเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเขาแบบต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ อ่า พี่พีละครับ
ก็เหมือนกันแหละครับผมพี่ว่าจริงๆแบบก็คงไม่อยากให้แบบว่า ใครอยากให้คนที่เรารักมีปัญหา
อื
อ่
สุขภาพ
ม
า
อ่า
อยู่แล้วถูกไหม
ความรักมีหลายแบบไง
อ่า
อ่า
แล้วแบบไหนแบบนี้
อ่า
แบบนี้แค่คนคนเดียว
อ่า
แก
ก็
อ่า
ฉันเขิน
ก็ในโลกนี้มีบิวกิ้นอยู่คนเดียวไง
อ่
อ่า
จะมาเป็นบิวกิ้นเหมือนกันไม่ได้
า
ไม่ได
ใช่
จะมาเป็นดีเฮลพลัสเหมือนกันไม่ได้
้
ไม่ได
ไม่ได้้ ต่อ ถามบิวกิ้นพีพีครับ เจ็บหัวใจเพราะเสนอตัวไปก้าวก่ายเขาประกันดูแลไหมคะ
เจ็บหัวใจถ้าเสนอตัวไม่ก้าวก่ายเขา
แล้วเป็นโรคหรือเปล่า
ไม่เขาคิดมาแค่นี้เลยว่า
ประกันดูแลไหม
เราดันเสนอตัวเราไปก้าวก่ายหัวใจเขา
เอาผมมันอยู่ที่เป็นโรคหรือเปล่าไงคือถ้าเป็นโรคเนี่ยไม่ว่าจะโรคเล็กหรือโรคเยี่ยมจริงๆโอเค
เออ จริงๆถูกต้องนะครับคิดว่าเหตุการณ์ไหนที่ถ้าไม่มีประกันชีวิตดีๆอะไรอ่ะ
อ่
เด็ดเจีย
ก็ทำไม
า
ว
อ่า
นี่ เห็นปะล่ะทีมงานทุกคนก็คือให้การตอบรับนะครับ
ครับ
นี่ถ้าคุณสาระมาโดนแล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคนจ๋าเรียกน้ำย่อยกันไป 5คำถามก่อน เดี๋ยวมีอีก 5คำถามปิดท้ายนะครับ ข้อต่อไปครับ
เอ้า
ก็ผิดคือผิดเลยไหม
อ๋อผิดคือผิด
ผิดเลย
ผิดคือข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลย
โอเค อ๋อโอเคครับ
ใช่
ความคุ้มครองสุขภาพ D Health Plus ดูแลค่าอะไรบ้าง ช้อยของเราคือ ค่าหมอ ค่ายา ค่าผ่าตัด หรือค่ารักเตงอะ
ต้องตอบผิดปะ
ฮะ
ต้องตอบผิดปะ
แล้วแต่เลย
อาจจะได้เสมอกันนะจะตอบผิดให้
อ่าอ่า
ค่ารักเต็ง
อ่า
เฮ้ย เพราะอะไร D Health Plus ถึงดูแลตรงนี้
ก็เพราะว่าถ้าเรารักใครดีเฮลพลัสก็จะดูแลคนคนนั้นด้วย
เออ
อ่า
เป็นคำตอบที่
โอ้ยถ้าตอบผิดนี่โดนเลยนะเนี่ยโดนเลยนะ
หนูตอบดีมาก
ทีมงาน ผิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเขาเรียกว่างี้เขาเรียกว่างี้คือในแง่ของข้อมูลน่ะ อาจจะผิด แต่ในแง่ของความรู้สึกจากใจอ่ะ อันเนี้ยถูก
อ่
อ่า
อ่า
า
แต่พี่ต้องยึดตามกติกา
ก็ได
อ่
้
เพราะบางทีคำตอบของหัวใจก็ไม่ได้ตอบได้ทุกอย่างนะ
า อ่
โอ้
อ่า
า
เสมอกันสุดแล้ว งั้นหยุดเกมก่อน
อ่า
คุยเรื่องนี้ก่อน คุยกับใครอ่ะ
อะไรนะฮะ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับใครเหรอ
คุยกับคุณเบลสุคนนะผม
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
หวยให้ออกพี่เบล
อ่ะได้
เพราะเป็นแบบเป็นเป็นพี่ที่เคารพไง
อ่า
แล้วก็ตะล่อมอีก ไม่จริงพี่เบลคุยกับฉันอยู่ทุกคืน
ไม่จริง
ฮะ
ใคร
พี่ป้าบี
อ๋อคุยกับป้าบี
อ่าป้าบี
หวยออกป้าบีแล้ว
ใช่
เลิศอ่ะ
ไม่จริงฉันคุยกับว่าบีอยู่
อ่าคุยกับโอโมอ่า
ไม่จริงโอโมนอนอยู่
อ่าเดี๋ยวนะแล้วรู้ได้ไงทุกอย่างพร้อมกันอ่ะ
อ่า
พี่อ๋องบอก
อะไรนะ อย่าโยนสิโอเคปรบมื
เย
อ่า
อ้ แล้วจริงไหมนอนน้อยแต่นอนนะจริงไหม
นอนน้อยนอนน้อยครับ
แล้วคุณอยากจะเหมาทำทุกอย่างเลยเหรอในชีวิตเนี้ย
ไม่ได้เหมาทำทุกอย่างหรอกก็ผมว่ามันบางทีแบบเราก็พยายามจะบริหารชีวิตเราให้แบบ
อืม อ่า
มีพักมีอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าบางทีแบบมันมีงานที่มันแบบกระตุ้นตากระตุ้นใจเราอะเราก็รู้สึกว่า
โอเค อะไรกระตุ้นอะไรกระตุ้น
แบบไม่มันพูดไงอ่ะบางทีแบบเราตอนแรกเราวางแผนไว้แบบนี้สักพักหนึ่งมันมีโอกาสนี้เข้ามา
อ่า เราก็ไม่อยากทิ้งโอกาส
มีโอกาสนี้เข้ามาเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทำให้ดีได้แต่ว่าก็ต้องสู้หน่อยเหนื่อยหน่อยก็รู้สึกว่าอะลองดูไม่รู้จะมาอีกไหม
อ่าโอเค อาแต่ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะไม่สน IF หนึ่งสองสามโอเค คุณได้คะแนนแรกแล้วนะ
อ่า
คุณได้คะแนนแรกมาแล้วนะ
ฮะ
ทำไมคุณถึงรู้รู้ใจเขาว่ากินน้อยกินดึกไม่สน IF
เขากินน้อยจริงๆ คือเขาเป็นคน เขาเป็นคนแบบสมมุติระหว่างวันทำงานเนี่ยนะ
อืม
รวมทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะบางทีแบบเลิกกองอะไรเงี้ยเขาจะแบบอยากกินอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะ
อืม กินบ่อยตลอด
อยากกินพิซซ่าอยากกินของแต่เขามาถึงนะคือเขากินนิดเดียว
เออ นิดเดียว
ใช่ คือไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนที่แคร์เรื่องเวลาการกินขนาดนั้น
ครับ
Caring is sharing
Oh my gosh
ตื่นเช้ามันก็กินกลางวันก็กิน
กิน
เออ
ดึกดึกทำงานเสร็จก็กินแต่ว่ากินนิดเดียว
ครับกิน
แล้วทำไมหุ่นดีขนาดเนี้ยกิน
กินนิดเดียวพี่
กิน
กินคือหนูว่าไม่ IF หมายความว่าหนูว่าไม่หยุดแบบว่าเวลาแบบ period ยาวๆแล้วแบบค่อยไปกินทีแต่ว่าหนูก็จะพยายามเติมเติมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
กินจุบจิบ
กินบ่อยแต่กินน้อย
ใช่กิน
กินจุบจิบ กินจุบกินจิบอ้าว
กินจุ๊บจิ๊บแต่แดดแต่แดดแต่
หมดเวลาแล้วเจ็ดวิ
อ่า
เลิศ
กินจุบจิบ
ทำไมเธอ อะไรอะแต่แดดแต่แดดแต่อ่า
อ่า
นี่รู้เลยกับเธอชัวร์ตอบท่อนเนี้ยอะไรยัง โอเค บิวกิ้นได้ไป อุ๊ย เธอตอบผิดนะข้อเนี้ย
ไม่จริง
คุณแก้ต่างครับ
พี่ไม่แบบไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องมีเดี๋ยวนี้เรามาสายแบบ
เออ
sustain แล้ว
sustainability คือยั่งยืน
อะไรเมื่อกี้ก่อนขึ้นมายังลงไปช้อปปิ้งอยู่เลย
ไปดูเฉยๆไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยเห็นหรือเปล่า
เขาเรียกว่า Windows Shopping
แล้ววันนี้ไปทางก่อนก่อนมานี่ไปไหนมาขับรถคันไหนมา
เออ อะไรก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านอะไรไม่ใช่
วันนี้ไปทำงานมานั่งรถตู้ไง
แล้วขามาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออเอาอีกเธอฉันชอบ
อ่า
ฉันอยากรู้เรื่องอะไรแบบนี้มากกว่าเล่น้เกมอีกรู้ปะอีกนิดนึง
โอ
อีกนิดนึง
รถเอ้ยไม่รู้ไม่รู้รถ เงินเงินเอ้ยแล้ว
เอ้ย
มันแพงแบบเอ้
เอ้ย
ยป้ายแดงแล้ว
ทำไมอ่ะรถใหม่เราเหรอ รถใหม่เราเหรอ
ไปเดินรถใหม่เมื่อเช้า
นิดนึง อ่าตั้งชื่อยัง ตั้งชื่อน้องยัง
ยังไม่มีชื่อ
โอเค
แต่คิดอยู่เหมือนกัน
โอเคอะยังไงคุณคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถส่งชื่อมาให้พีพีเลือกได้
อ่า อ่
ตั้งชื่อรถหนูเหรอ
ตั้งชื่อรถว่าเออยังไง
า ตั้งชื่อรถ
ลักษณะรถเป็นยังไง ลักษณะ
มีล้อ
ฮะ
มีพวงมาลัยมีกระจกข้าง
พี่ขอโทษที่พี่ถามแล้วกัน
อ่า
หยอกเล่นนะครับ เอาล่ะ จบเก
อ่า
ม เราได้ผู้ชนะและผู้แพ้แล้วในเกมเกมนี้นะครับ เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย เธอพูดของเธอเอง spoil หรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
spoil เปล่า
ไม่มี spoil
บิวกิ้น Entertainment spoil เปล่า
ไม่มี spoil
พีพีเอนเตอร์เทนเมนต์
ไม่มี spoil อยู่แล้ว
มีแต่สปอยเลอร์รถใหม่อะ
แค่ เงย
นี
รถใหม่ไม่มีสปอยเลอร์ค่ะ
่ อ่า
รถเธอหรือเปล่าสีส้มๆมันมีสปอยเลอร์
อ่า
สีส้มๆอะไรแม่สีชมพูเท่านั้นวันนี้
ได้ข่าวว่าจอดอยู่กับบ้านมานานแล้วนี่
แป๊บแป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ ช่วยตอบคำถามฉันก่อนจ้ะ
โอเค
ช่วยตอบคำถามนี้ก่อนแม่พ่อแม่เน้นก่อนว่าอ่ะอยากรู้ว่าทั้งคู่ถ้าเกิดได้ทำเพลงคู่กัน จะทำเพลง feel feel ไหน เพลงช้าหวานซึ้งหรือเพลงเร็วแดนกระจาย อ่า
โห ก็อยากทำทั้งสองนะ
ก็ทำหมดนะ
ทำหมด
ทำหมด
เปิดด้วยเพลงอะไร ถ้าวางแผนต้องเปิด เพลงคู่กันจะเปิดด้วยเพลงอะไรหลุยขา
เพลงแซ่บๆก่อนบิวกิ้นจะเปิดออกมาเดินเลยเดี๋ยวพี่เล่าซีนให้ฟังเลย
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
อ่ะยังไงยังไง
เป็น on stage บิวกิ้นเปิดมาปุ๊บแต่งตัวเซ็กซี่
อ่า
เฮ้ยทำจริงฮะ
แต่งตัวเซ็กซี่เลย
แต่งชุดมาหนูใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วแบบว่าแบบเป็นชุดยาวสิบเมตร
เออ หุย
โรยตัวลงมา
เลิศ
แล้วหมุนด้วยสามรอบ
ทำดี
อ่า
ปึ๊บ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 ลงมาปุ๊บเปลี่ยนชุดฟรึบ
ทำดี
อืมแล้ว dance เลย dance ยาว
แดนเลย
พอ dance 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 ปุ๊บเสร็จปุ๊บลงขาหัก
dance แบบ
ไปโรงพยาบาลโชคดีมีความคุ้มครองสุขภาพจาก D Health Plus
ปรบมือจ้ะ
อ่า
นี่คือเส้นเรื่องนะใน MV
เส้นเรื่อง
ใช่นี่คือเรื่องใน MV
นี่แค่นี่แค่
ซึ่ง
introduction นะ ยังไม่อยากคิดเลยเนื้อเรื่องจริงเป็นไง
ใช่ นี่เป็นจั่วหัวแล้วเนี่ย
เออ
เมืองเมืองไทยซื้อ music marketing ได้นะฮะ
เออตายแล้ว
อ่า
เรา
อ่ะ tie-in เฉย
แต่ทำได้ดีนะ
ทำได้
พี่ถือว่านี่คือ
อะไรนะ
อิราไซมาแซ
อาริกาโต
ありがとうございます
ไม่ใช่
อันนั้นขอบคุณเธอ
อันนี้ขอบคุณ
อ๋อ
ก็เป็นก็เหมือน
こんにちは
こんにちは
เออ
พีพีเดส
พี่พี่ですพี่พี่ซังです
พีไม่รู้พีเดส
ですです
นนท์ยังไม่เดทนะ ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
ก็ชวนแล้วกันครับผมอยากเชิญชวน
อ่ะชวนยังไงชวนยังไง convince เขายังไง
อยากเชิญชวนทุกคนแล้วกัน
เป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาญี่ปุ่น
อยากเชิญชวนทุกคน
ยาจอนชวนชวน
ทุกคน
yes yes
แต่ไม่เป็นไรไงเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ถนัดมีล่ามอ่ามีล่าม
อ่า ไหนล่ามลองพูดภาษาญี่ปุ่นสิ
มีล่ามพอดีเนี่ยโชคดีเลยเนี่ยโถ
ฮะ
อ้าวเอาสิล่าม
ลองลอง
พูดอะไรอ่ะพูดพูด
อิราไซมาเซ
อยากเชิญชวนทุกคน
อยากเชิญชวนทุกคน
อ่า
มาร่วมทำความคุ้มครองสุขภาพ
มาร่วมทำความคุ้มครองสุขภาพ
ของ D Health Plus
ของดีเฮลพลัสสมิดา
อ่าได้
อ่า
เฮ้ย
ไหม ได้ไหม
เรื่องของการตกหลุม
รักซ้ำ
ตกหลุมรักซ้ำๆ คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนนะไอ้เรื่องของการตกหลุมรัก
คุณเกริ่นเรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
คุณเกริ่นเรื่องอีกแล้วเหรอ
คือไอ้เรื่องของการตกหลุมรักซ้ำๆเนี่ย
แป๊บนึงคุณย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ๆอ่า
ถ้ามันอะไรนะเธอพูดอะไรนะ
อ่ะต่อต่อ
ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย
ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย
แสดงว่าเราเจอรักแท้
แสดงว่าเรากำลังเจอรักแท้กับ
แล้วถ้าเรารักแท้เราเจอรักแท้เนี่ย
และถ้าเราเจอรักแท้นะครับ
เราก็ต้องซื้อ D Health Plus ให้เขา
เราก็ต้องซื้อ D Health Plus ให้เขานะครับ
เป็นการตอบแทนความรักที่เรามีให้กับเขา
เป็นการตอบแทนความรัก
แพ้
ที่เรา
รับบทล่ามแล้วอ่ะปรบมื
ที่เรามีให้เขา อ่
เย
อ
า
้
สุดท้ายครับ
โอ๊ย
อันนี้นี่
ลงไปเลือกมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้อยากได้
นี่คำถามเลยนะ บิวกิ้นเตรียมของขวัญให้หรือยังครับ
ใครจะไปคาดหวังอะไรแบบน่าเกลียด
คือแบบ ฮะ
เอออ่ะอ่ะถามก่อน มันมีมัน มันมีอีกหลายขยักบิวกิ้นเตรียมไว้ยังเตรียมไว้ยัง
ฮะ ยังคิดไม่ออกเลยพี่คือแบบ
โอเค งั้นพี่พีอยากได้อะไร ลองแกล้งๆบอกพี่อ๋องดูแกล้งๆบอก
ไม่ต้องแกล้งสั่งมาแล้วอีกสองอาทิตย์เข้าไปจ่ายตังค์ได้เลย
นะเดี๋ยวนะ แล้วเราสั่งมาแล้วเราไม่ได้จ่ายตังค์เขาหรอ
ยังของยังไม่มาเขาบอกมาแล้วจ่ายตังค์
คืออันเนี้ยพูดจริงนะหมายถึงว่า ชีวิตเขาเนี่ยนะ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาแล้วอะ
แล้วไงแล้วไง
เออ
เพราะว่าเขาเนี่ยก็คือ พี่มีบ้าน พี่มีรถ พี่มีทรัพย์สินมากมาย พี่มีเงินทอง ผมไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้วนอกจากประกัน
เพชร
ประกันก็มีแล้ว
เพชรได้ไหม
เพชรได้เมื่อกี้
เพชรซื้อ
เพชร
เขาบอกว่ามีบ้าน
เพชรได้ไหม
ฮะ
มีรถมีทรัพย์สินยังไม่มีเพชร
คือตอนแรกอะนึกว่าจะไปตับว่าพี่มีบ้าน พี่มีรถ พี่มีมงกุฎ
อ่
เออ
แต่ไม่ใช่ตับนี้พี่ขอโทษ
า ไม่ใช่
ไม่ใช่ตับนี้
อันนี้มีตับนี้ด้วยเหรอ
มี
มีตับนี้คลาสสิก
ตับนี้คลาสสิกมาก
โอ้ยไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
อุ๊ยจริงวะเนี่ย
จริง ฟิล์มมีบ้าน
พี่มีรถ
ฟิล์มมีรถไง
พี่มีมงกุฎ
มงกุฎมงกุฎเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษลืมไป
ฮะ
พี่ขอโทษบิวกิ้นพี่ขอโทษนะ ไม่เป็นไร
มงกุฎ
ไม่ไม่ต้องพูดถึงมันแล้ว
เขาเป็นแบบ
ห้าสี่สามสองหนึ่งปรบมือจ้า
อ่าแล้วเก็บไว้อีกอ่ะ
น่าเกลียดแล้วก็มาพูดอย่างนี้
ก็บอกว่าทำทำประกันทำ
Thank you มากเด็กๆลูก
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
Happy birthday ล่วงหน้านะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน
Happy birthday บิวกิ้นพีพีด้านนี้ด้านนี้
ออกลงด้านนู้น you are Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้ขอบคุณครับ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 เราเหมือนกันครับผม
เอ้ยช่วย.